คุณบุญนิกานะคะจากจังหวัดชลบุรีมีความทุกข์แล้วก็โทรเข้ามาในรายการสวัสดีค่ะคุณบุญนิกาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเรื่องอะไรคะ
คือก่อนหน้านี้ตัวนุ้ยเองอะค่ะ ได้ทำการลงทะเบียนกู้เงินของ Line PK อะค่ะ แล้วตัวนุ้ยอายุไม่ถึง20อะค่ะ แล้วทีนี้ก็คือว่ามันลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้คือนุ้ยจะยกเลิกอะค่ะ มันยกเลิกไม่ได้ค่ะ จะเปลี่ยนมาเป็นให้แม่กู้แทนอย่างเงี้ยค่ะ จะทำยังไงได้คะ
หนูอายุเท่าไหร่ล่ะลูก
หนู19ค่ะ
19เด็กอายุ19สามารถทำนิติกรรมสัญญาได้ นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์
อืม
สมบูรณ์ แต่ว่าเมื่อใดที่มีคนหยิบยกบอกอ้าวบริษัทไปทำสัญญากับเด็กอายุ19ได้ยังไงเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเขายังอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองของพ่อแม่อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วไปบอกยกเลิกสัญญา
อืม
ก็จะกลายเป็นสัญญานั้นก็กลายเป็นโมฆะไปก็แปลว่าเป็นโมฆียะ
อืม ค่ะ
ก็คือทันทีที่บอกเลิกครับก็กลายเป็นว่าเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้อันนี้ถ้าไปจะทำนิติกรรมสัญญากับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะน้องนุ้ยนะ
โมฆียะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าที่สิ่งที่หนูทำไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่บอกเลิกเนี่ยไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ได้ครับลูกใช้ได้
อ๋อ
ใช้ได้ ทีนี้ถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็นแม่ถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็นคุณแม่คุณแม่ก็ต้องเป็นคนไปทำสัญญาเองไม่ใช่หนูต้องไปเปลี่ยนเพราะจะบอกว่าหนูทำได้ไหมหนูทำได้ตราบเท่าที่ยังไม่มีการยกเลิกเขาก็
แต่ของหนู
อืม
ปล่อยกู้หนูมาได้เดี๋ยวนี้ไลน์ก็ปล่อยกู้ใช่ไหมที่หนูพูดนี่คือไลน์ใช่ไหมที่เขาปล่อยกู้
Line
ใช่
เงิน
BK หรือ
ค่ะ
ใช่ไหม
เปล่าคะ Line BK
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเขาให้ตังค์หนูมาหรือยัง
อืม
ยังไม่ได้เงินค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหนูอายุไม่ถึงต้อง20ปีขึ้นไปค่ะ
นั่นแหละเขาดูแล้วก็ถูกต้องเขาก็ไม่ทำสัญญากับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะถูกต้องเลยครับ
อืมค่ะ
ถูกต้องแล้วทีนี้ถ้าเขาไม่อนุมัติก็ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกไม่
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต้องไปทำอะไร
อ๋อค่ะ
ใช่ไม่ต้องไปยกเลิกอะไรเพราะมันไม่สมบูรณ์
ไม่เข้าเกณฑ์อยู่แล้วอะเนาะจ้ะ
ใช่ครับไม่ยกเขาคือว่าเขาก็ไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้ตกลงไม่ได้โอนเงินมาให้หนูก็จบกันละครับ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าหนูอยากจะให้คุณแม่กู้ก็คุณแม่ก็ต้องเป็นคนกู้เองไม่ใช่มาทำแทนหนูครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
กู้เงินไปทำอะไรล่ะจะกู้ไปทำอะไร
กู้มาใช้หนี้นอกระบบที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
แล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่หนูกู้จากไลน์อ่ะ
อืม
หนูกู้จากนอกระบบคนรู้จักอะค่ะกู้เขาร้อยละ10ค่ะดอก
ไม่ นอกระบบร้อยละ 10แล้วกู้จากไลน์ล่ะร้อยละเท่าไหร่
อืม
กู้จากไลน์ไม่แน่ใจค่ะหนูยังไม่ได้ดูค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้ขึ้นข้อมูลให้มากมายหนูก็ไม่ได้สนใจตรงเรื่องดอกเบี้ยด้วยค่ะ
ไม่ได้สิไม่ได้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 หนูนุ้ย
แต่เขาบอก
<laughs> ต้องดูสำคัญที่สุดเนาะเอ้อค่ะ
หนูนุ้ยหนูจะไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยไม่ได หนูทำสัญญาไปก่อนเห็นว่าเขาปล่อยกู้แล้วก็กู้ไปก่อนแล้วก็ไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วถ้าดอกเบี้ยร้อยละ 20แล้วหนูยังจะกู้ไหมอ่ะ
มีมาดูข้อมูลนะพี่หนอม
ไม่กู้ค่ะ
นะ
วงเงินพร้อมใช้นะคะเขาบอกร้อยละ20ถึง25ต่อปีจ่ายขั้นต่ำได้ทุกเดือนส่วนร้อยผ่อนชำระเนี่ยร้อยละ18ถึง25ต่อปี12เดือนถึง60เดือน
เห็นไหมหนุย
เนี่ย ใช่ไหมคะ Line BK ใช่ไหมคะคุณนุ้ยคะ
ดอกเบี้ยแพงนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ย
ดอกเบี้ยแพงนะลูกไม่ใช่ถูกนะ
สูงนะ
อ๋อ
ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยร้อยละ16
อืม
ร้อยละ16ดอกเบี้ยบัตรเครดิต
ใช่ไหมคะพื้นฐานนะเป็นอ่าค่ะ
ดอกเบี้ยเนี่ยกู้เนี้ยร้อยเท่าไหร่ 20
เนี่ยถ้าสมมุติเป็นเขาใช้ว่าวงเงินใช้ยืมพร้อมใช้ ร้อยละ20ถึง25ต่อปี
นั้นต่อปีแต่ที่หนูไปกู้นอกระบบมันต่อเดือนนะ10ต่อเดือน
อืม
ใช่ค่ะ
10 ต่อเดือน12 3 16อ่ะร้อยปาเข้าไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องดูนี่คือสาระสำคัญที่ลุงถามหนูว่าหนูกู้ไปทำอะไรแล้วหนูดูสัญญาไหมบอกหนูไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่หนูอยากได้เงินไปปิดหนี้นอกระบบที่หนูว่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะหนูนะ
อื ม อันนี้ของ Line BK
แล้วนี่นอกระบบหนูเนี่ยเขามีทำสัญญากับหนูไว้ไหม
ก็
ทำไหมถ้า
มีการทำสัญไม่ ทำสัญญาค่ะ
ทำสัญญาในสัญญาเขียนว่าร้อยละ10หรือเปล่าครับ
ร้อยละ10ค่ะ
ถ้าในสัญญาทำไว้ร้อยละ10เนี่ยเขามาฟ้องบังคับหนูไม่ได้เลยเพราะเป็นการเรียกดอกเบี้ยที่ผิด นะเดี๋ยวนี้คุกถึง2 ปีนะปรับเป็นแสนนะเดี๋ยวนี้นะ
เกินนะเนาะผิดกฎหมาย
เรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดปัจจุบันนี้นะ ถ้าว่ากันไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะฟ้องบังคับหนูได้เลยเพราะเขาผิดกฎหมายเสียเอง
อืม
เป็นหนี้ต้องใช้ถูกต้องแต่จะเอาดอกเบี้ยตามที่บันทึกไว้ในสัญญาเนี่ยเป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย2
ใช่
ปี100,000หรือ200,000นี่แหละ
อืม
นะครับโทษปรับไม่น้อยนะ
ค่ะ
หนูเป็นหนี้นอกระบบอยู่เท่าไหร่
เป็นตอนนี้เป็นก็คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นเยอะแล้วค่ะก็คือพอไม่ได้ส่งเขาเขาก็ทบ ดอกเข้าค่ะมันก็เลยบานตอนนี้อยู่ที่80,000ค่ะ
เอาเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ
เอาเขามาช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะบานนะคะมันอยู่ที่40,000เพราะว่า
อืม
เอามาใช้จ่าย ยังไม่มากแล้วทีนี้มีช่วงระยะหนึ่งช่วงเดือน มิถุนาแม่หนูรถล้มแล้วขาหักไม่ได้ทำงานค่ะ ช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงที่เอามาเยอะเพราะว่าต้องเอามาใช้จ่ายหนูทำงานคนเดียวและหนูทำงานคนเดียวเพราะว่าหนูทั้งทำงานแล้วก็เรียนด้วยทั้งสองอย่าง
อืม อืม ครับ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยให้แม่เขาพักยาวไปช่วงประมาณถึงได้2 เดือนเนี่ยค่ะยอดมันก็เลยบานจาก40,000 60,000 70,000แล้วก็มาถึง80,000ตอนเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาทบดอกเขาด้วย ถ้าเขาไม่ทบ
ค่ะ
อืม
ดอกมันก็อยู่ที่ประมาณ70,000ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
หนูจะไหวเหรออย่างนั้นน่ะ
ความทุกข์เนาะดูแลคุณแม่ด้วยพี่หนอม
หนูถ้ามันเอาจำเป็นจริงๆนะคนที่จะแก้หนี้ให้หนูเนี่ยศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดชลบุรีเบอร์โทรศัพท์1567ช่วยเคลียร์หนี้หนูดีกว่าแทนที่จะไปหาหนี้อื่นมาโปะหนี้นี้หนูแก้ไม่หลุดหรอกลูกหนูแก้ไม่หลุด
อืม ค่ะ ใช่
หนูแค่เพียงไปเอาตรงนั้นมาก่อนแล้วมาปิดตรงนี้สุดท้ายตรงโน้นก็ร้อยละ20แล้วมัน20ถึงเท่าไหร่เมื่อกี้น้องมี่บอกอ่ะ
อืม 20 ถึง 25ต่อปีค่ะ
นั่นก็คือพอเราผิดนัดปั๊บเป็นสูงสุดคือ25 เลยเห็นไหม
อื ม
แล้ว25ต่อปีอ่ะเยอะเหมือนกันนะไม่ได้น้อยนะลูก
ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าจ่ายขั้นต่ำได้ทุกเดือนก็ตามแต่ถ้ามันทบไปอีกอะเนาะ
และจำไว้เลยการกู้เนี่ยอย่าไปจ่ายขั้นต่ำครับ
อืม
ไม่ว่าจะบัตรเครดิตหรือการกู้ในลักษณะไหนก็ตาม
ค่ะ
นะครับอย่าจ่ายขั้นต่ำถ้ามีจ่ายไปเลยคำว่าจ่ายขั้นต่ำเนี่ยมันล่อให้เราจ่ายน้อย
อืม
นะครับแล้วดอกเบี้ยเขาจะสูง
พี่หนอมเคยยกตัวอย่างด้วยนะเออ
นะครับมันมีประโยชน์เฉพาะช่วงที่เราไม่มีตังค์ที่เราจะยังจะไม่เป็นหนี้เสีย
ใช่ค่ะ อืม
ที่เราเขายอมไม่จ่ายขั้นต่ำ 5% 10% ได้เนี่ยอันนี้มันดีอยู่แค่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พอเรามีกำลังจ่ายได้จ่ายไปเลยครับอย่าไปจ่ายขั้นต่ำเพราะขั้นต่ำนั้นคุณลองคิดคำนวณดอกเบี้ยดู
อืม จ้ะ
เราต้องศึกษาเอาข้อมูลมาดู
อืม
หนูจะกู้จากไลน์เนี่ยนะครับ หนูก็เอารายละเอียดมาดูซิ
อืมอ่านดูก่อนนะ
นะครับแผนของเขาเนี่ยเรากู้เท่านี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับต้องส่งเดือนละเท่าไหร่และต้องไปดูต่อไปอีกข้อหนึ่งว่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เราผิดนัดชำระดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ค่าปรับเป็นเท่าไหร่และสุดท้ายเราเจอดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อปี
อืม
ถึงตอนนั้นเลยหนูจะรู้สึกว่างั้นไม่เอาอะทนก็ต้องทนนะ
ใช่ค่ะ
บางอย่างอดก็ต้องยอมอะคืออดในที่นี้หมายความว่าอดที่จะไม่กินบางอย่าง
อืม
โอเคไหมนุ้ย
โอเคค่ะ
ลองดูนะลูกมีอะไรหนูทักมานะอย่างที่หนูทักมาทาง Facebook นะ
นะคะ
คุณถนอมคะเดี๋ยวขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ก็คือนุ้ยเกี่ยวกับประกันสังคมค่ะคือ ก่อนหน้านี้นุ้ย เริ่มทำโรงงานมาได้เข้า6 เดือนแล้วทีนี้ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะนุ้ยเช็คสิทธิประกันสังคมช่วงทำได้3 เดือนแรกสิทธิ์ยังไม่ขึ้น แล้วนุ้ยมา
ต้อง6 เดือนถึงจะขึ้น
ใช่ค่ะนุ้ยก็เลยมาเช็คใหม่อีกรอบนึงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาประมาณกลางเดือนแล้วสิทธิ์มันขึ้นว่าสิทธิ์ใช้ได้คือ1 ตุลาคมปีนี้แล้วพอ
อืม
นุ้ยไม่สบายเจ็บปวดรักษาที่โรงพยาบาลสิทธิ์มันเขียนขึ้นว่าสิทธิ์รักษาเองจ่ายเงินเองนุ้ยก็แบบทำไมถึงจ่ายเงินเองแล้วนุ้ยได้มีการติดต่อประกันสังคมนะคะไม่ใช่ไม่ติดต่อโทรไปก็ไม่รับโทรไป
อืม
อืม
ก็อย่างวันนี้ค่ะโทรไปใหม่อีกรอบนึง ของชลบุรีไม่รับสาขาศรีราชาไม่เปิดทำการเนี่ยค่ะ
หนึ่งห้า หนู หนูโทร 1506แล้วหรือยัง
มาตรา
1506 ยังไม่ได้โทรค่ะเพราะว่าโทรไปกี่ครั้งก็ไม่เคยได้รับไม่มีใครรับสายอะค่ะ
อืม
ก็เลยโทรไปของจังหวัดชลบุรีแทน
เดี๋ย วเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวให้ทางประกันสังคมคือทำไมถามว่าคือถ้าโดยหลักแล้วก็คือว่าถ้าหนูผ่าน6 เดือนไปแล้วสิทธิประกันสังคมก็หนูก็ต้องได้แล้ว
อืมอันนี้มาตรา
ได้สิทธิ์ในการ
ใช่ค่ะ
33ถูกต้อง
รักษา
แต่
ไหมคะอืม
ใช่ค่ะแต่หนูรักษาเนี่ยค่ะเขาเขียนว่าจ่ายเงินเองทุกครั้งที่ไปหาหมอทั้งที่แม่หนูก็อยู่ในมาตรา39เหมือนกันแต่แม่ก็รักษา
ของหนูนี่แล้วมัน
อ๋อ 39 พี่หนอม
ฟรีไม่เสียเงิน
ของหนู 39แล้วหนู39ป่ะ
39
ใช่ค่ะ
อืม
39หรือ 33คะ
เพราะว่า 39ค่ะเพราะว่าของหนูมัน เงินออกเป็นวิเขาหัก2งวดแล้วหนูก็เลยลองมาตราทั้ง33และ39 33ไม่ขึ้นหนูเลยเช็ค39สิทธิ์หนูอยู่ในมาตรา39ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้หนูเป็นพนักงานบริษัทที่มีมาตรา33อยู่หรือเปล่าครับ
อื ม
เขาส่งทั้ง33และ39อะค่ะ
อืมมันต้อง
มันต้องสามเดียวอ่ะลูกมันทำไมต้องส่งเป็นสองมาตราล่ะ
มาตราเดียวนะคะ คือ39นี่คือคนที่ออกจากงานแต่อยากส่งต่อเขาเลยเป็น39ค่ะแต่ถ้าสมมติยังอยู่ในระบบการทำงานอยู่ต้องเป็น33นะคะคุณนุ้ยขา
ใช่ ต้องเป็น 33ครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่39มันจะเป็นช่วงจังหวะว่างหรือเปล่าครับพอออกจาก 30เดิมเค่ยใช้ได้39ไง
อืมใช
พอได้งานปั๊บมันก็มาเสีย33แต่33มันยังไม่ถึงเวลาที่จะ6 เดือนหรือเปล่าครับมันจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าครับ
อืมใช่ยังไม่ถึง6 เดือนมันก็เลยไปขึ้นฐาน39หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าทำงานนี่เข้าเดือนที่7แล้วนะคะแล้วประกันสังคม
หนุน พนักงานประจำ
อืม
หักครบ6เดือนแล้วค่ะ
อ
ถ้า 6
ื ม
มาถึงหักมาตรา33ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือของแม่หนูอ่ะเขา
นุ้ยเอางี้ครับนุ้ยเอางี้
ค่ะเดี๋ยวต้องเช็คเลขบัตรประชาชนเนาะ
หนู ส่งชื่อ ส่งเลขบัตรประชาชนมา
อืมค่ะจะได้เช็คให้ตรวจสอบให้ค่ะ
ส่งมาทางไลน์นะทางเฟซอะส่งมาเหมือนเดิมเดี๋ยวจะให้
ได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ประกันสังคมก็เช็คให้แล้วหนูโทร 1506ด้วยนะโทรดึกๆก็ได้
ค่ะ นะคะ
ได้ค่ะ
กลางคืนก็ได้เข้า24 ชั่วโมงนะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
เขาเช็คสิทธิ์ได้ทันทีว่าสิทธิ์หนูอยู่ที่ไหนนะครับ
ถ้า 33 อืม
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ